ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานกรุแตกหลอนสตอรี่กันด้วยนะครับ คนเฒ่าคนแก่มักเล่ากันว่า นางตานีนั้นเป็นผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี และมักจะปรากฏกายเป็นหญิงสาวหน้าตางดงาม ร่างกายมีกลิ่นหอม และจะปรากฏให้กับชายผู้มีจิตใจอ่อนไหว บางรายเธอเพียงแค่มาเล่นด้วย แต่บางรายอาจถูกดึงให้ไปอยู่ด้วยตลอดกาลต้นกล้วยที่ถูกตั้งขึ้นเรียงเป็นแถวอยู่ท้ายวัดนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีเรื่องลี้ลับอะไรซ่อนอยู่ สำหรับชาวบ้านแล้ว มันก็เป็นแค่ป่ากล้วยธรรมดาธรรมดาที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าอาวาสอยากได้ต้นกล้วยมาตกแต่งศาลาวัดเพื่อเตรียมงานบุญใหญ่ที่กำลังจะมาถึง อ้ายผวนที่ชอบช่วยงานภายในวัดอยู่แล้วนั้น ก็ไม่รอช้า อาสาในทันทีที่จะเข้าไปในป่ากล้วยหลังวัดเพื่อตัดต้นกล้วยมาแต่งศาลา
โยม ใครก็ได้ที่ว่างนะช่วยไปตัดต้นกล้วยที่ท้ายวัดมาตกแต่งศาลาให้อาตมาหน่อยจะได้ไหม
งั้นคนละหล่ออย่างผมไปเองครับหลวงตา เรื่องกล้วยๆแบบนี้ไอ้ผุ่นคนนี้จัดให้ครับ
<laughs> เอ็งระวังไว้นะไอ้พวน ข้าได้ยินมาว่า ต้นกล้วยหลังวัดน่ะ มีนางตานีสิงอยู่ ใครที่หลงเข้าไป นางตานีจะจับไปทำผัวเลยนะ <laughs>
สัปเหร่อเจิดอย่าพูดอย่างนี้สิครับ ฟังแล้วขนลุก
แหม โยมผวน หลวงพี่ว่ามีเมียเป็นผีก็ดีเหมือนกันนะ โยมผวนจะได้ไม่ต้องกลัวผีอีกไง
แต่ดูเอ็งแล้วข้าว่าหน้าตาอย่างเอ็งเนี่ย ผีไม่น่าจับไปทำผัวหรอกนะ ข้าว่าน่าจะจับไปเป็นเด็กเอ็นมากกว่า <laughs>
ไอ้ผวนถือมีดพระเดินมุ่งหน้าไปยังป่ากล้วยท้ายวัดที่ได้รับปากกับหลวงตาไว้ ทุกก้าวที่ก้าวเดินเข้าไปในป่ากล้วย เหมือนอากาศรอบตัวจะเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ เสียงนกเสียงจิ้งหรีดที่เคยได้ยิน กลับค่อยๆหายไป ราวกับว่ามีใครจงใจปิดเสียงทั้งหมดให้ไอ้ผวนได้ยินเสียงเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของตนเอง
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
อ้ายผวน ยืนหันซ้ายหันขวาอยู่กลางป่ากล้วยสูงเรียงเป็นแนวยาว เงยหน้ามองแต่ละต้นด้วยท่าทางที่ลังเล จะเลือกต้นไหน ก็กลัวจะไม่ตรงใจหลวงตา ยิ่งมองก็ยิ่งงง เพราะต้นมันคล้ายกันไปหมด ทุกต้นสูงท่วมหัว ใบกลางแกว่งสะบัดแกว่งไปแกว่งมา ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด และความเงียบนั้น ยิ่งทำให้อ้ายผวนรู้สึกว่ากำลังถูกจ้องมองอยู่จากสายตาของใครบางคน
เออ เอาต้นไหนดีนะ ต้นไหนมันสวยกว่ากันนะ เราจะโดนด่าไหมเนี่ยถ้าเลือกผิด
เอาต้นนี้สิจ้าพี่ผวน ออกเครือสวยกว่าต้นอื่นเลยนะ
อ้าวเฮ้ย นี่ใครวะเนี่ย
หญิงสาวนุ่งผ้าถุงสีเขียวเข้ม ยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นกล้วย ดวงตากลมโต แต่แฝงด้วยรอยขี้เล่นเหมือนจงใจโผล่มาตอนไอ้ผวนเผลอไม่ทันตั้งตัว
ฉันชื่อสำเพ็งจ้า สัปเหร่อเจิดให้ฉันมาช่วยพี่ผวนนะ
สัปเหร่อเจิดนี่นะเล่นซะเราตกใจหมดนึกว่าผี
สำเพ็งที่ยืนยิ้มชี้ต้นกล้วยต้นนู้นทีต้นนี้ที แต่พออ้ายผวนจะเดินเข้าไปตัด เธอก็หัวเราะแล้วก็ชี้ไปอีกต้นหนึ่งแทน
พี่ผวนตัดต้นโน้นสิจ๊ะ ต้นนี้สิจ๊ะ ต้นนี้ก็สวยนะ อุ๊ย ต้นนั้นก็ดีนะ ต้นนี้ก็งามงาม
โอ้ยเลือกมาสักต้นจะเอาต้นไหนก็บอกมาให้ชัดๆ
แต่ฉันว่าต้นนี้สวยที่สุดนะจ๊ะ
เสียงหัวเราะคิกคักที่แสนจะกวนโอยค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นเสียงที่แผ่วต่ำ ร่างหญิงสาวตรงหน้าที่เคยดูเล็กบางพลันสั่นไหว ราวกับมีแรงบางอย่างดึงเธอออกจากโลกของมนุษย์ ร่างกายและเสื้อผ้าพลันเปลี่ยนกลายเป็นต้นกล้วยสูงใหญ่ เงาของลำต้น ทอดยาวลามออกไปคลุมพื้นที่รอบตัวของอ้ายผวน สิ่งที่ยืนรออยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่คนอีกต่อไป อ้ายผวนได้แต่ยืนตะลึง
เฮ้ยนี่มันอะไรกันวันนี้ ผมต้องเจออีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้ายผวนยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ต้นกล้วยขนาดมหึมาที่สูงใหญ่ ค่อยๆหดกลับกลายเป็นหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่เพียงหญิงสาวบ้านๆธรรมดาธรรมดา แต่คือผีตานี ที่ยืนยิ้มกว้างอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีขาวซีดส่องแสงวาวเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวเราะคิกคักหลุดออกมาไม่ขาดสาย ไอผวนตาเหลือกเหงื่อไหลพรากแต่ขากลับไม่ขยับหนีเลยสักก้าว ผีนางตานีสาวก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมประหลาดโชยเข้าจมูก แขนซีดๆยื่นออกมาราวกับจะคว้าตัวไอ้ผวนไป
เฮ้ย มาหลอกผมแบบนี้เดี๋ยวจะไปทำกล้วยบวชชีซะดีไหมเนี่ย
อ้ายผวนฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงง เมื่อพยายามลืมตา ภาพแรกที่เห็นคือพุ่มกล้วยสูงท่วมหัวเรียงรายรอบตัว กลิ่นดินยังคงติดอยู่ตามจมูก เหมือนเพิ่งถูกฝันร้ายถาโถมเข้าใส่จนหายใจแทบไม่ทัน พอลองขยับ ก็รู้สึกได้ถึงคราบดินโคลนที่ติดเสื้อผ้าเต็มไปหมด ขณะกำลังพยายามตั้งสติ ก็พลันเห็นสัปเหร่อเจิดนั่งอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วงแบบเงียบๆพอดวงตาสบกันเท่านั้นเอง อ้ายผวนถึงกับสะดุ้งเฮือกรีบเด้งตัวขึ้นมาทันที ใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นผีโผล่มาหลอกซ้ำ แต่เมื่อเพ่งมองดูดีๆ จึงรู้ว่าเป็นสัปเหร่อเจิดที่นั่งเฝ้าเขาอยู่มานานแล้ว
เฮ้ย ผีหลอกผมอีกแล้วใช่ไหม
ผีเผลออะไรกันวะ ข้าเองไอ้ผวน <laughs>
แล้วสัปเหร่อเจิดมันนั่งเงียบอยู่ข้างๆผมทำไม ผมตกใจหมด
ข้าแค่รอดู ว่าคนที่มันสลบกลางป่ากล้วยเนี่ย จะฝันหวานถึงเมีย หรือฝันร้ายถึงผีกันแน่ <laughs>
อ้ายผวนยกมือโบกไปมาเหมือนอยากจะตัดบทให้สัปเหร่อเจิดหยุดแซวเสียที ท่าทางนั้นดูตลกแต่ใบหน้าที่ซีดเผือกราวกับเพิ่งถูกผีหลอกมาจริงๆดวงตาทั้งคู่ของไอ้ผวนเต็มไปด้วยความตกใจ และไม่ยอมเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่การฝันไป อาการที่หอบหายใจแรงเหมือนคนที่เพิ่งวิ่งหนีตายมา น้ำเสียงที่เอ่ยออกมาก็สั่นพร่า ฟังแล้ว สัมผัสได้ทั้งความเหน่อแบบบ้านๆและความหวาดกลัวที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจ อ้ายผวน พยายามสูดลมหายใจลึกๆเพื่อรวบรวมสติ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งรู้ว่าหัวใจ ยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกสับสน ทั้งกลัวทั้งงงกดทับอยู่เต็มอกจนต้องรีบเล่าออกมาเพื่อระบายให้สัปเหร่อเจิดได้ฟัง
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา เธอบอกเองนะว่าสัปเหร่อเจิดเป็นคนให้มาช่วย ผมก็เชื่อสนิทใจ
ข้าไม่ได้ให้ใครมาช่วยเอ็งเลย เอ็งฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
อ้ายผวนที่สีหน้าจริงจังส่ายหน้า จนสัปเหร่อเจิดเริ่มจะเอะใจ
แล้วเอ็งเจออะไรกันแน่วะ
สิ้นคำถามของสัปเหร่อเจิด อ้ายผวนก็หน้าซีดเผือก ยกมือกุมอกหัวใจเต้นแรงเหมือนภาพที่เกิดขึ้นยังคงติดตา อ้ายผวนตัดสินใจเล่าทุกอย่างออกมาให้สัปเหร่อเจิดได้ฟัง ตั้งแต่เริ่มได้เจอหญิงสาว ไปจนถึงร่างที่เปลี่ยนไปเป็นนางตานี เสียงหัวเราะของสัปเหร่อเจิดดังลั่นจนทำให้บรรยากาศของป่ากล้วยที่เงียบสนิท กลายเป็นโรงละครตลกกลางแจ้ง อ้ายผวนที่เพิ่งได้สติก็ยังนั่งหอบหายใจ หน้าแดงเพราะทั้งอายและทั้งกลัว
<laughs> เอ็งนี่มันสุดยอดเลยไอ้ผวน หายหัวไปนานจนหลวงตายังสั่งให้ข้ามาตาม ข้าก็นึกว่าเอ็งคงถูกผีตานีลากไปเป็นเด็กเอ็นซะแล้ว หรือไม่ก็คงได้เมียเป็นผีไปแล้วแน่ๆ
จะบ้าเหรอครับสัปเหร่อเจิด ผมจะเอาเมียผีมาทำไม แค่เห็นผีหัวใจก็จะวายตายอยู่แล้ว
เอ็งไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ข้าดูจากสภาพเอ็งก็รู้ หน้าแดงเหงื่อท่วมแบบนี้ ต้องเจออะไรเด็ดๆมาแน่
หลวงพี่ชัยเดินยิ้มเข้ามาในขณะที่อ้ายผวนกับสัปเหร่อเจิดยังคงเถียงกันไปมาจนเสียงดังลั่นป่ากล้วย อ้ายผวนรีบยกมือไหว้แต่ยังท่าทางเก้อเก้อเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองได้เจอเรื่องหลอนจนสลบไป หลวงพี่ชัยมองหน้าไอ้ผวนอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูปนขำ <laughs> แหม ดูสภาพสิ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย หลวงพี่ว่าคงไปเจออะไรดีๆมาแน่เลยสินะโยมผวน
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับหลวงพี่ แค่เดินเลือกต้นกล้วยผิดไปนิดเดียวเอง
ผิดยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าเอ็งหายไปนาน จนหลวงตาสั่งให้ข้ามาตามนี่แหละ
หลวงพี่ชัยหัวเราะในลำคอก่อนจะกวาดตาไปมองรอบๆป่ากล้วยเหมือนกำลังนึกอะไรขึ้นมาได้ สีหน้ายิ้มยิ้มค่อยเปลี่ยนเป็นสีหน้าที่จริงจังขึ้นเล็กน้อย ท่านพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น พอให้ทั้งอ้ายผวนและสัปเหร่อเจิดตั้งใจได้ฟัง อืม ที่จริงแล้ว วิญญาณที่โยมผวนเจอ ไม่ใช่วิญญาณเก่าแก่อะไรหรอกนะ แต่เป็นวิญญาณที่เพิ่งมาอาศัยอยู่แถวนี้ได้ไม่นานนี้เอง หลวงพี่ก็เพิ่งรู้ ผีที่มักวนเวียนอยู่รอบวัด เขาเล่าต่อๆกันมาว่า มีวิญญาณหญิงสาวดวงหนึ่งมาหลบอาศัยอยู่ในป่ากล้วยแห่งนี้ อ้ายผวนได้ยินก็ทำหน้าตกใจ คิ้วขมวดแน่น เพราะไม่อยากเชื่อหูตัวเอง ส่วนสัปเหร่อเจิดที่ตอนแรกยังหัวเราะอยู่ ก็เงียบลงทันที หันไปมองหน้าอ้ายผวน ด้วยสายตากึ่งล้อเล่น กึ่งสงสาร บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นความเงียบที่ชวนขนลุก ทุกคนต่างตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องเล่าหลอกเด็กอีกต่อไป อ้ายผวนยืนอ้าปากค้าง ใบหน้าซีดเผือก เหมือนคนที่เสียขวัญสุดขีด ดวงตากรอกไปมา ราวกับยังไม่อยากเชื่อว่า ตัวเองนี้จะได้เจอผีตานีของจริง สัปเหร่อเจิดเห็นท่าทางนั้น ก็อดไม่ได้ที่จะระเบิดเสียงหัวเราะลั่นออกมาอีกครั้ง
<laughs> เอ็งนี่มันของเล่นผีชัดๆเลยว่ะไอ้ผวน ไม่ต้องกลัวหรอก ต่อไปนางตานีคงมาหาเอ็งบ่อยแน่ๆ
โยมผวนก็อย่าคิดมากไปเลย ถือซะว่าผีเขาอยากลองหยอกเล่น ถ้าใจเราไม่คิดร้าย เขาก็ไม่ทำอะไรเราหรอก
<laughs>
บางครั้งสิ่งที่เราเจออาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคำเตือนบางอย่างจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น ผีหรือวิญญาณนั้นก็เหมือนกับคน มีทั้งที่อยากแกล้ง อยากเล่น และบางทีเขาแค่ต้องการให้เรารู้ว่า พวกเขายังอยู่ตรงนี้ ความกลัวอาจทำให้เราตกใจจนเสียหลัก แต่ถ้าเรารู้จักวางใจ ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ลบหลู่สิ่งที่อยู่รอบตัว โลกทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนั้น ก็จะอยู่ร่วมกับเราได้อย่างสงบ และบางที สิ่งที่เราเรียกว่าผี อาจจะแค่ต้องการเพื่อนเล่นสักคน มันก็เท่านั้นเอง สำหรับวันนี้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานกรุแตกหลอนสตอรี่กันด้วยนะครับ